ตอนนี้ตลาดทุนไทยเนี่ยมูลค่าเนี่ยเขาถูกเท่ากับช่วงโควิด แต่เศรษฐกิจเราตอนนี้ยังไม่ได้แย่เท่าช่วงนั้น นึกภาพนะครับตอนนั้นเนี่ยหลายเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันดับลงไปเพราะว่าล็อกดาวน์กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดนิ่ง แต่ณวันนี้เนี่ยหลายเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันยังขับเคลื่อนไปอยู่บางเครื่องอาจจะแผ่วบางเครื่องอาจจะดับแต่มันยังคงไปต่อได้ เรามีแรงการบริโภคในประเทศ เรามีในเรื่องของต้นทุนค่าครองชีพเงินเฟ้อเนี่ยที่ทุเลาลง เรามีในเรื่องของงบลงทุนรายจ่ายภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วงนี้อยู่ด้วยทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยเรามีนโยบายการเงินที่ยังเป็นในเชิงของผ่อนคลายอยู่ มันก็เลยทำให้ภาพของเครื่องยนต์ในตอนนี้เนี่ยมันยังคงไปต่อ เพียงแต่ว่าภาพตลาดหุ้นเนี่ยมันสะท้อนความถูกไปเยอะมากแล้ว เราจึงมองภาพของโอกาสการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากที่จะเข้าไปลงทุนเพื่อคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวครับณตอนนี้เศรษฐกิจค่อนข้างชะลอ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นกลยุทธ์เป็น D&D Domestic and Defensive Domestic คือเราจะเน้นกลุ่มบริษัทที่มีรายรับจากในประเทศเป็นหลัก เน้นสินค้าอุปโภคบริโภคแบบจำเป็น ซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัดจากเรื่องสงครามการค้า กับ 2 คือได้รับแรงสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐ ในส่วนของกลุ่ม Defensive ก็จะเน้นกลุ่มธุรกิจที่มีกระแสรายได้เนี่ยแข็งแรงหน่อยในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้ เช่นกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มสื่อสารเป็นต้น เราจะหลีกเลี่ยงลดน้ำหนักหุ้นที่เกี่ยวข้องกับส่งออก หรือมีรายรับจากเรื่องการค้าระหว่างโลก เพราะยังมีความไม่แน่นอนอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักร บริษัทไหนจะ perform ดีช่วงเศรษฐกิจฟื้น ซึ่งช่วงนี้ส่วนนี้อาจจะไม่เป็นภาพแบบนั้น แล้วก็ลดน้ำหนักลง แต่สุดท้ายครับ key หลักของเราเราดูพื้นฐาน เราดูว่าบริษัทไหนเนี่ยยังมีความสามารถในการผลิตเม็ดเงินได้อยู่ เราก็เชื่อว่า return ของหุ้นบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจะ perform ได้ดีในระยะยาวครับทางบลจ.วรรณเรามี 4 กองทุนหุ้นไทยมาแนะนำให้ทุกท่าน กองแรกจะเป็นกองเรือธงของเราคือ ONEAM Set 50 เป็นกองหุ้นไทยบริหารแบบ Active Management เน้นหุ้นใหญ่คาดหวังการเติบโตได้ดีจากเมื่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยฟื้นตัวสำหรับกองนี้นะครับเราได้รับรางวัลจาก FINNOMENA ในหมวดของ Thai Equity Large Cap Fund ด้วยครับ กองที่ 2 ครับเรามีกอง One Set HD เป็นกองหุ้นไทย Active เหมือนกัน แต่จะเน้นหุ้นปันผล เน้นรายรับจากปันผลเป็นหลัก ก็อาจจะเหมาะกับช่วงตลาด sideway แบบนี้คอยเน้น return จากปันผลธุรกิจที่ยังทำผลประกอบการได้ดีอยู่ ส่วน 3 กับ 4 ครับ เรามีกองหุ้นไทยยั่งยืนคือ One Thai ESG และ One Thai ESGX 2 กองนี้นโยบายกลยุทธ์การบริหารรวมถึงหน้าหุ้นทีมงานเหมือนกันเลยครับ และเป็นทีมเดียวกับกองที่ได้รับรางวัลด้วย เน้นลงทุนในหุ้นไทยแบบยั่งยืน พร้อมสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีตามเงื่อนไขครับ อยากให้ทุกท่านมองภาพว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวมีขึ้นมีลงตามวัฏจักร แต่โอกาสการลงทุนเมื่อลงมาใน stage ที่มูลค่าน่าสนใจมากแล้ว มันมีบริษัทหุ้นไทยพื้นฐานดีๆ แล้วก็มีการเติบโตแนวโน้มที่ดีอยู่ ซึ่งถ้าใครยังมองหาโอกาสไม่รู้อยู่ตรงไหน ให้บลจ.วรรณครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยหาโอกาสการลงทุนในช่วงภาวะแบบนี้ครับ